ค่ะสืบเนื่องจากนโยบายนะคะว่าตอนนี้เนี่ยโลตัสของเรานะคะจะเปลี่ยนรูปแบบนะคะจากไฮเปอร์มาร์เก็ตเดิมๆเนี่ยค่ะกลายไปเป็น Smart Community Center ก็คือเป็นศูนย์กลางชุมชนอัจฉริยะนะคะวิสัยทัศน์ของเราเนี่ยเราก็อยากจะมุ่งเน้นเพื่อให้ผู้คนที่อยู่รอบๆสาขาของเราเนี่ยค่ะมีความรู้สึกสะดวกสบายรู้สึกดีๆทุกวันที่มาที่โลตัสค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะทางโลตัสของเราเนี่ยค่ะก็มีการมองหา digital solution เพื่อที่มาตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของลูกค้าให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะในเรื่องของ Digital Solution เรามีการทำงานร่วมกันกับทาง TrueDigital อย่างเช่นเทคโนโลยีรูปแบบอะไรก็ตามนะคะที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของป้ายราคาอัตโนมัตินะคะสามารถที่จะทำการเปลี่ยนราคานะคะประมาณ 20,000 กว่ารายการเนี่ยพร้อมๆกันได้ทั้งสาขาหรือว่าเป็นการสร้างความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าก็สามารถที่จะมีสินค้าและก็ราคาที่อัปเดตนะคะอย่าง real time อันที่ 2 เป็นเรื่องของการใช้ระบบดิจิตอลเนี่ยค่ะมาควบคุมดูแลนะคะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย
โดยพันธกิจนะครับของ TrueDigital เนี่ยจริงๆแล้วคือการนำเอาเทคโนโลยีมา integrate เพื่อสร้างนวัตกรรม แล้วก็ให้ออกไปใช้แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานในแต่ละภาคส่วนให้ได้ประโยชน์ที่สุดเลยนะครับซึ่งจริงๆการสร้างนวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยมันก็อาศัยทั้งบุคลากรนะครับอาศัยทั้งความรู้ในเชิงเทคโนโลยี แล้วก็อาศัยทั้งสิ่งที่เรามีระบบนิเวศทั้งหมดของ True ที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งสำคัญแล้วก็พยายามจะให้เทคโนโลยีเนี่ยมันไปตอบโจทย์ทุกคนและทุกภาคส่วนในการใช้งานครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยธุรกิจก็มีความท้าทายมากมายนะครับสถานการณ์ภายในสถานการณ์ภายนอก ภายนอกจริงๆแล้วก็มีเรื่องของความไม่แน่นอนเกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมในเชิงธุรกิจ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ยมันก็พิสูจน์ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือในหลายส่วน จริงๆแล้วประโยชน์ของการใช้เทคโนโลยีในเชิงธุรกิจเนี่ยจริงๆแล้วก็มีอยู่สัก 4 ข้อที่สำคัญ ข้อที่ 1 เลยก็คือใช้เทคโนโลยีเพื่อไปสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อไป uplift หรือว่ายกระดับผลิตภัณฑ์เดิมให้ดีขึ้นไป ข้อที่2เนี่ยใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปตอบโจทย์ลูกค้าให้พึงพอใจมากขึ้น ส่วนที่ 3 เลยเนี่ยคือการใช้เทคโนโลยีเนี่ยช่วยลดขั้นตอนกระบวนการในการทำงาน แล้วแน่นอนที่สุดก็คือการลดค่าใช้จ่ายในธุรกิจด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยเนี่ยคือเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานทำให้การใช้เทคโนโลยีนั้นมีประสิทธิภาพแล้วก็มี productivity ที่สูงสุดครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในอุตสาหกรรมการค้าปลีกนะครับ ความสำคัญมาเลยเนี่ยจะอยู่ที่ข้อที่1นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับ personalization คือการ offer หรือการเข้าใจลูกค้านะครับในแนวลึก เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกว่า คนที่ให้บริการเนี่ยเข้าใจเขาแล้วก็รู้จักเขาดี เรื่องที่ 2 แน่นอนเลยก็คือคนที่เป็นผู้ประกอบการ ก็สามารถใช้ข้อมูลนะครับเข้ามาตอบโจทย์ตัวเองได้ การลดค่าใช้จ่ายพลังงานก็ดีนะครับ การบริหารจัดการพื้นที่ก็ดี อันนี้ก็มีเทคโนโลยีที่เข้าไปช่วยได้ และส่วนที่ 3 เลยเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ sustainability หรือความยั่งยืน ถ้าเราใช้พลังงานน้อยลง ใช้วัสดุที่สิ้นเปลืองได้น้อยลง นั่นคือสิ่งที่เอากลับมารวมกัน แล้วก็สามารถเติบโตอย่างยั่งยืนได้ ในเชิงของผู้ประกอบการ แล้วก็รวมไปถึงระดับประเทศชาติด้วยครับ
โลตัสนอราชพฤกษ์นะคะเป็น flagship store นะคะของการเป็น Smart Community Center นะคะเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็มีสินค้าพร้อมให้บริการอย่างครบถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้ง หรือแม้กระทั่งร้านค้าร้านอาหาร หรือว่าเครื่องใช้แฟชั่น แล้วก็อุปกรณ์จำเป็นต่างๆค่ะค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นความท้าทายเนื่องจากว่าพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนแปลงไป มันมี disrupt ในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยลูกค้าก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าเวลาของตัวเองเนี่ยสำคัญมาก ๆ นะคะ สิ่งที่ทาง Lotus Smart Community Center เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในพื้นที่ของ Hypermarket ของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะมีเทคโนโลยีนะคะเริ่มต้นจากการที่ว่าทำการ gap scan นะคะสินค้าเพื่อให้มั่นใจนะคะว่าสินค้าอยู่บนชั้นวางพร้อมเสมอสำหรับที่ลูกค้าจะมาใช้บริการ อันที่2เนี่ยไอ้ตัว gap scan ที่ว่าเนี่ยมันก็จะทำงานร่วมกันกับ Electronic Shelf Label นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยเลยว่าถ้าเกิดมีสินค้าตัวไหนหมดเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณบอกไปให้กับพนักงานที่อยู่หลังร้านเนี่ยเห็นเลยนะคะว่ามันมีสินค้าล็อกไหน shelf ไหนนะคะที่หมดก็สามารถจะนำสินค้าตัวนี้มาเติม ก็จะเป็นการตอบโจทย์ลูกค้า และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราก็ยังมีในภาพของ Self Checkout ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถจะทำการชำระเงินได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องใช้พนักงานแคชเชียร์ อีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือตัว Lotus Smart App นะคะตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเลย ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะก็สามารถทำการสั่งซื้อสินค้านะคะแล้วก็มาเลือกที่จะมารับสินค้าตัวนี้เนี่ยที่สาขาได้ เพราะฉะนั้นพนักงานที่สาขาเนี่ยเขาเห็นความต้องการของลูกค้าส่งมาแล้วเป็นออเดอร์นะคะ เขาก็จะทำการมาดูว่าสินค้าที่ว่าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะหยิบสินค้าตัวนั้นเนี่ยมาพร้อมให้กับลูกค้าได้ทันทีเลยค่ะ เหตุผลสำคัญนะคะที่เราทำงานร่วมกันกับทาง True Digital นะคะ เนื่องจากว่าทาง True Digital เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีนะคะที่เกี่ยวกับ Smart Solution Internet of Things อื่น ๆ ทาง True Digital เนี่ยสามารถที่จะช่วยเรายกระดับเรื่องของการบริการสำหรับคู่ค้านะคะที่อยู่ในมอลของเราได้ด้วยค่ะ ผู้ประกอบการเนี่ยได้ตรงๆเลยนะคะ ก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะมาเป็นเรื่องของลดค่าใช้จ่าย หรือว่าใช้ค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ในภาพของปฏิบัติการนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานเขาก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทำให้การทำงานเนี่ยถูกต้อง แล้วก็มีระยะเวลาในการทำงานเนี่ยน้อยลง และที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่าเขาสามารถจะมอนิเตอร์ความคืบหน้าของงานได้ด้วยท้ายที่สุดนะคะก็อยากจะเชิญชวนคุณลูกค้านะคะมาใช้บริการนะคะที่ Lotus ของเรานะคะ จริงๆ คอนเซปต์ของการเป็น Smart Community Center เนี่ยไม่ใช่ที่เฉพาะนอร์ทราชพฤกษ์แห่งเดียวเท่านั้น ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเรามีการพัฒนา รูปแบบใหม่ๆเนี่ยไปที่หลาย ๆ สาขาเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะมาลองใช้บริการของเราดูนะคะ
สำหรับธุรกิจค้าปลีกต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่มีรายละเอียดเยอะนะครับแล้วก็มีความท้าทายหลายเรื่องนะครับผมคิดว่าถ้าดูธุรกิจภาพรวมของค้าปลีกเนี่ยข้อที่1เลยเนี่ยผู้บริโภคก็เปลี่ยนไปเยอะ พฤติกรรมก็เปลี่ยนไป รูปแบบการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไป อันที่ 2 คู่แข่งก็เยอะมากนะครับทั้งเมืองไทยแล้วก็เมืองนอกที่เข้ามาทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ข้อที่ 3 เลยเนี่ยทุกคนจะทราบว่าการค้าปลีกเนี่ยการบริหารจัดการ operation เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญและค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องคุมให้อยู่ในเลเวลที่มันเหมาะสมด้วยนะครับคราวนี้ True เองเราก็ได้ออก1 solution ที่เป็นการพัฒนาเราเรียกว่า True Digital Store Platform ถามว่าแพลตฟอร์มอันนี้คืออะไร แพลตฟอร์มอันนี้มันคือแพลตฟอร์มที่ต่อเชื่อมทุกระบบเข้าหากัน ระบบภายในของลูกค้าเอง อันนี้เราต่อเชื่อมเข้ามาทั้ง POS ทั้ง ERP ต่างๆนะครับที่เป็นระบบหลังบ้าน ส่วนที่ 2 เราต่อระบบที่เป็นระบบเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นระบบพลังงาน ระบบที่ไม่เคยยุ่งกับใคร เราก็สามารถเอาขึ้นมาต่อเชื่อมใน Digital Store Platform ได้ แล้วระบบสุดท้ายเลยคือระบบของ IoT ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหน้าจออัจฉริยะ เซ็นเซอร์ อุปกรณ์ต่างๆ กล้องพวกนี้จะอยู่ในระบบทั้งหมด ลองนึกภาพดูนะครับว่า Digital Store Platform เนี่ยจะดึงเอาข้อมูลทั้งหมดมาเรียงอยู่ใน Data Lake หรือผืนเดียวกันของข้อมูล เพราะฉะนั้นพอมันเรียงร่วมกันแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยที่สุดก็คือ เราจะรู้ Insight หรือรู้ความเป็นมาเป็นไปทั้งหมด แล้วสามารถสร้างความสัมพันธ์ต่างๆ ให้เกิดขึ้นได้ ผมอาจจะยกตัวอย่างบางเทคโนโลยีนะครับที่มีประโยชน์ในเรื่อง Digital Store Platform อันที่หนึ่งเลยคือ Digital Signage เราก็จะเห็นหน้าจอใช่ไหมครับ เดินเข้ามาแล้วมีอะไร display อยู่นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันสามารถ personalize ได้ เขาจะรู้ว่าผมอายุเท่าไหร่เดินมาอยู่ที่หน้าจอ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างเต็มที่ หรือเราใช้กล้องนะครับที่เรามี solution ที่เรียกว่า True Virgo AI Virgo AI เนี่ยเป็น AI ที่ทำงานควบรวมกับตัวกล้อง เพื่อทำให้กล้องเนี่ยฉลาดขึ้น กล้องเนี่ยมันเหมือนตานะครับ แต่เราก็มีสมองเพิ่มเข้าไปเพราะฉะนั้นมันจะมีตาและสมองช่วยดูแลหลายเรื่องได้ การดูแลของกล้องเนี่ยบวกกับ Virgo AI เนี่ยไม่ใช่ดูแลเฉพาะแค่เรื่องความปลอดภัย ซึ่งเป็นฟังก์ชันหลักๆของกล้องอยู่แล้ว แต่รวมไปถึงดูแลเรื่องอื่นด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าของที่อยู่บนชั้นเกิดขาด กล้องเราจะเตือนไปบอกคนที่มาเติมของให้มาเติมทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นของพร้อมตลอดเวลา หรือกล้องเราเองเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับการหยิบจับสินค้า ให้รู้ว่าชั้นไหน shelf ไหนที่มีคนเกี่ยวข้องหรือคนเข้ามา engage มากน้อยแค่ไหนงั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยครับจะเป็นเรื่องของการที่เราใช้เทคโนโลยีมาช่วยการบริหารจัดการ store ทั้งหมด แล้วท้ายที่สุดแล้วนะครับก็คือ Data ที่รวมอยู่ในที่เดียวกันของ Digital Store Platform เนี่ยสิ่งที่มันจะได้ที่สุดเลยคือการทำเคสต่างๆ ที่เป็น Data Modeling ความหมายคือว่าเราจะรู้ว่าถ้าคนเยอะทางร้านต้องทำอะไร ถ้าคนน้อยต้อง action อะไร ถ้าคนเยอะบวกน้อยบวกฝนตกต้องทำอะไรงั้นต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันคือการที่เราสร้างองค์ความรู้ แล้วแน่นอนที่สุดลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ จะได้ประโยชน์และได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดจากเทคโนโลยีเราครับ